มา นั่ง ตาก แดดทำไม
จะมาขอพรค่ะพระอาจารย์ เข้า
เข้าร่ม
เข้าร่ม
เชิญเข้าร่มก่อนก็ได้ค่ะ ที่เขามาทำบุญ ชื่อเมธาจิตเมธีพิรมธนาเกิดวันพุธที่ 18 กันยา
อยู่ หนอง แสงหรือ
ครับผม
จด ใคร เป็นอะไรกันครับ
ภรรยา
หนุ่ม นุ่งนุ่งหนุ่ม หนุ่ม หนอง
ได้ พบ
รัก
หนุ่มน้องได้พบรัก
สาว ลำ ภู มา กัน อยู่ ที่ รังสิต สุข หัน ษา เปลี่ยน ชื่อ ใหม่ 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 สุด อุปมา เปลี่ยน ชื่อ มา ไม่ ถึง เดือน เดิน เมือง เลย เปลี่ยน ทั้ง ผัว เปลี่ยน ทั้ง เมีย ให้ ใหม่ หมด องค์ วง ไทย หมด จาก นาม เดิม ผูก นาม ใหม่ ธนา พล กะ กร กนก หมด สิ้นไป วัน นี้ ไซ ย้าย
ยาย
ยาย สงัด ตาม หลานมา ฮ่า ฮ่า ใครให้เปลี่ยน หรือ
อาจารย์ คือ ต้องการโชคลาภนะครับแล้วก็สินแส
ใคร แต่ไม่ใจมา
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ครับ
มีอะไรอยู่ที่เนาะ
ค่ะแล้วก็ลูกที่แท้ง
กับแฟนคนเก่ามีอะไร
ไม่ตามมา ทำบุญ ตาม ประเพณี ทำบุญเขาตามประเพณีครับเขาไม่ได้ตามมา มีมา คือ สงัด ญาติ เองหรือ จบ
ด้วยหวงแล้ว
สงัด เป็น ญาติ เองหรือ อี บอกว่า นอน อยู่ โรง พยาบาล หนองบัวลำพู นาน แล้ว ไม่ เรียก อี กลับ
ท่านเสียชีวิตหรือยังหรือ
และเรียกกลับไหมครับ
คือไม่ได้เรียกท่านกลับท่านก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ทุกวันนี้
ถ้าเอาไปในร่างเขามีไปแค่ร่างแต่ดวงจิตอยู่โรงพยาบาล ใช่ ใช่ครับนอน นาน มากมาก อี บอกว่า นอน
ลำบาก
อยู่30 กว่า วัน แล้ว อีก็ เบา ไปอยู่ ใน ตู้ เย็น มาเป็น 10 ปี
เสียไป แช่ไว้
ไม่ใช่แค่
ไม่
คือหมายความว่าจิตวิญญาณก็ยังอยู่ที่ใน
ตู้แช่
ตู้
อีอยู่ กับ หมอ30 กว่าวัน หรือใช่ครับ อี เลยบอก ไงว่า ลำบาก ปวดอยู่30 กว่าวัน หมอบอก ติด เชื้อ หรือ
ติดเชื้อในกระแส
อี เทียง
เทียง
เตียง เทียง
ใช่ เทียง
เถียง ว่า หมอไม่ เก่ง อีบอกว่า จะทำอะไรนะ แล้วก็ขาย
ขายสุกี้ขายหยงเราผมก็ไม่รู้ เพจ
ใช่ก็สั่ง
ไม่รู้ที
ซัมเป้า
ไปค่ะ
หลังต้องไปหาอาวีละ
ซัมเป้า
เตรียม
เตรียมไว้เตรียมให้หน่อย
พี่โน้ตซัมเป้าอยู่นี่ตู้เซียมซี
ตำเป้าตำเป้า
ซัมเป้าอยู่ตู้เซียมซี
ตู้เซียมซีตู้เซียมซี
ตู้เซียมซี
ไหวอี ไหม ปกติไหว้อีไหว้ยากนะครับสงัด
แล้วคง
ปีชงนะ จะลงทุน อยู่หรือปีชงจะลงทุนอยู่หรือ มันจะติดติดขัดขัดประมาณนั้นนะถ้าปีชง
มันจะติดติดขัดขัด
ปีชงคือไม่ดี
ไม่แนะนำให้ลงทุน
ไม่แนะนำให้ลง
ปีนี้อย่าเพิ่งลง
กาล้อ
ก่อน
ก่อน เทียบปีชงก่อน ครับผมครับผม ยายสงัด ว่า ถ้าเปิด ร้าน อี จะไป ช่วย แม้ อี จะ นอน มานาน แต่ ตอนนี้ อี วิ่งได้แล้ว เปิด ร้านที่ใดเปิดที่ไหนครับ โคราช
เซฟวันตลาดเซฟวัน
โคราช
เซฟวันนครราชสีมา
จังหวัดโคราชอะตรง
เช่าหรือ
เช่าครับ
เปิด ระยะใดช่วงไหนถ้าจะเปิด ที่ไว้
จากตรงนี้แล้วก็จะพยายามทำ ครับไม่เกิน2 เดือนนี้ครับ
ประมาณ2 ถึง 3 เดือนนี้ประมาณนี้ปี
หมูละ
เอา ยายไปช่วยนะ แต่ เอาอี ออก จาก โรงพยาบาลโรงหมอ ก่อน อี สนุก มา เป็น10 ปี กว่า แล้ว10 ปีแล้ว เดิน จน จะเป็น เจ้าที่ แล้ว
แล้วอากงครับแล้วถ้าอย่างเงี้ยจะเทินวิญญาณออกยังไงครับอากง
จะจัดการให้
ครับ
เอาหู กับ โกอีมา
หูโกอี
รีวิว
เอาหนุ่มเอาช่วยวิวเอาเก็บวางไว้ก่อน
ตัก
ไป
ไป
แวะ
ที่
โรงหมอ
โรงหมอ แล้วไปจุด บอก เจ้าที่ ขอ
จิตวิญญาณ
จิตญาติ จิตวิญญาณ ดวงนี้ พอ กลับ บ้าน เอาทูป รูปอีไป ด้วย แล้ว เผา หูกับ โกอี หน้าโรงหมอ ติด ถนน ก็ได้ แล้วอีจะ
ครับ
ตามกลับ บ้าน
พักก่อนนะ
บอก
บอก
เจ้าที่ ก่อนล่ะให้ไปจุดบอกเจ้าที่ก่อนว่าจะขอดวงวิญญาณกลับ